สวัสดีนะจ๊ะทุกคนอยู่กับ LisaWay ค่ะ วันนี้แอดทำการยึดเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องชายไปอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ ยึดซะเลยนะคะทุกคน อย่าเอะอะ อย่ากระตกกระตาก เดี๋ยวนางรู้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวคงมาเปิดอีกทีแล้วแบบเอ้าโดนพี่ยึดอีกแล้วนะคะแอดกำลังสนใจเรื่องหนึ่งและคิดว่าทุกคนก็น่าจะสนใจก็คือเรื่องของรายได้ของน้อง เพราะตอนนี้นะคะก็มีการหาเรื่องการแบ่งเปอร์เซ็นต์ของน้องในการทำงานเนาะแล้วก็ทางแม่จีนก็แบบว่าสนใจมาก และตอนนี้น้องลิสประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะคะ สถิติบิลบอร์ดก็เพิ่งชมนะคะฟอบก็เพิ่งจัดอันดับค่ะให้เป็นหนึ่งในห้านะคือจริงๆเป็นตัว top number one เลยแหละที่เขาก็ขึ้นรูปก่อนเลยว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะในวัยที่ไม่ถึง สามสิบ ปีค่ะ ก็เรียกว่ารวยสุดๆ สุดโต่งเลยทีเดียวนะคะ แต่คราวนี้ค่ะ ที่มาที่ไปของการรวยนั้นแหมตรวจสอบได้ทั้งหมดนะจ๊ะ เพราะว่ามาจากธุรกิจและการทำงานของน้องแบบล้วนๆเลยทีเดียวละค่ะ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนนะว่าในวันที่ศิลปินหลายคนเนี่ยอาจยังต้องอยู่ภายใต้ค่ายใหญ่เนาะแต่น้องลิสของเราเนี่ยจับมือยักษ์ใหญ่กับฝั่งเมกาเลยนะคะ ก็คือน้องเนี่ยเปิดตัวบริษัทราวอย่างที่เรารู้กัน ก็คือฉันจะไม่เป็นลูกน้องใครเด็ดขาดนะคะ แต่เลือกที่จะเป็น partner ค่ะเซ็นแบบ partnership กับ อาร์ ซี เอ Records นะคะ ซึ่งเป็นค่ายเพลงระดับโลกในเครือ Sony Music พูดง่ายๆก็คือน้องเนี่ยจะเป็นเจ้าของงานของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ คราวนี้ศิลปินทั่วไปที่อยู่ในค่ายใหญ่ค่ะ ก็มักจะได้รายได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากยอด แต่ว่าแบบน้องลิสเนี่ยเขาเรียกว่า partnership deal ค่ะ ซึ่งศิลปินที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือฉันไม่ได้เซ็นเองนะ ฉันมีบริษัท และฉันจะเป็นแค่ partner ของ you นะ ก็คือจะได้ส่วนแบ่งสูงถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคนโอ้โหหมายความว่าเพลงหนึ่งถ้าดังขึ้นมาเนี่ยน้องลิสจะฟาดไปเลยทั้งก้อนนะคะกับเงินตรงนั้น ซึ่งน้องคือดังทั้งบั้มไง คือไม่ใช่แค่ได้เงินเยอะกว่านะคะ แต่น้องลิสยังมีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างค่ะว่าฉันจะทำเพลงแนวนี้ ฉันจะ collab กับคนนี้นะคะ แล้วจะโปรโมทยังไงเนี่ย น้องมีสิทธิ์ในการนั่งในหัวโต๊ะ แล้วก็ตัดสินใจด้วยทั้งหมดเลยนะคะส่วน อาร์ ซี เอ Record เนี่ยก็รับหน้าที่กระจายผลงานของน้องสู่สายตาทั่วโลก ในเครือข่ายระดับอินเตอร์นั่นเอง แต่จะไม่ลงมายุ่งกับคอนเทนต์นะคะ เรียกว่าน้องลิสเนี่ยได้ทั้งเงินได้ทั้งเสรีภาพ แถมทั้งได้ทีมโปรโมทระดับมือโปรด้วยค่ะทุกคน ฉลาดมาก ซึ่งการที่น้องจะทำมาถึงขั้นนี้ได้ก็คือน้องต้องมีแรงต่อรองที่มากๆเลยอ่ะ เออ ก็คือต้อง lisa เท่านั้นอะถ้าเป็นคนอื่นไปยื่นข้อเสนอแบบนี้ เขาก็ say no นึกออกใช่ไหม นี่แหละนะคะก็คือเกมรุ่นใหม่ของศิลปินเจนนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ดังแต่ว่าต้องเป็นเจ้าของเองนะ แล้วก็น้องลิสเนี่ยก็กำลังพิสูจน์แล้วว่าฉันทำได้นะจ๊ะอืม คราวนี้แอดก็อยากรู้นะคะว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอีเวนต์กิจกรรมเยอะมากทำงานตัวเป็นน็อตหัวเป็นเกลียวทำงานเหมือนใช้หนี้นะ เป็นแอดแอดนอนตีพุงแล้วนะคะ เกาพุงเรียบร้อยแล้วเนี่ย สวรรค์ถึงไม่ยอมให้ตังแอดเนี่ย <laughs> มีปุ๊บ นอนเลยใช่ไหมแต่น้องเนี่ยขยันมากนะคะเรามาดูค่ะแอดจะเล่าให้ฟังสี่ประเภทงานเนาะกับรายได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในค่ายเต็มๆเนี่ย ค่ายได้แค่ไหนน้องได้แค่ไหนแล้วอันนี้น้องทำในนามบริษัทตัวเองเนี่ยจะได้แค่ไหนนะคะ หนึ่งรายได้จาก Spotify หรือ Apple Music นั่นเองนะคะถ้าน้องลิสเป็น Partnership นะคะเซ็นแบบปึ้งแบบนี้นะคะจะได้รายได้แบ่งมา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินธรรมดาคนนึงไปอยู่ในค่ายใหญ่เนี่ย เราจะได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะไม่เหมือนการเป็น Partnership นะคะ แล้วการเป็นเจ้าของในเพลงล่ะพูดง่ายๆก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะถ้าเราเป็นตัวน้อยหอยสังไปเซ็นลิขสิทธิ์เพลงเราจะเป็นของค่ายอย่างแน่นอนค่ะแต่ของน้องลิสนะคะเป็นของศิลปินหรือว่าค่ายราวแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูว่าน้องเซ็นเอาไว้ว่าลิขสิทธิ์จะเป็นชื่อน้องเลยหรือว่าเป็นของค่ายตัวเองแต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นของค่ายนะค่ายน้องอะนะคะ ส่วนรายได้จาก YouTube หรือว่าการนำเพลงของน้องไปใช้ในงานแอดงานโฆษณาโปรโมตต่างๆนะคะอันนี้คือน้องรับแบบเต็มๆค่ะหากให้ อาร์ ซี เอ Record ในส่วนแค่จัดจำหน่ายเท่านั้นเองนะคะก็คือน้องได้เงินทั้งหมดแต่ตรงไหนเขาเป็นคนวางจำหน่ายให้ติดต่อนู่นนี่นั่นก็อาจจะหักและแบ่งให้เขาไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่ ศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายใหญ่นะคะเราก็จะต้องรอรับรายได้ตามสัดส่วนที่เขาจะแบ่งให้ซึ่งมันก็คือแบบ โดนกดแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงการ collab หรือ featuring กับศิลปินคนอื่นๆค่ะอันนี้น้องสามารถตัดสินใจได้แบบเต็มที่เลยนะคะหรืออย่างอันนี้ในมุมนี้ก็สามารถที่จะแบบเออถ้าฉันอยาก collab กับคนที่อยู่ในค่ายเดียวกันก็คือ อาร์ ซี เอ แบบเนี้ยก็ยิ่งทำให้ติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะก็เรียกว่าเราเป็น partnership กันอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยต้องให้ค่ายเป็นคนอนุมัติหรือขอเท่านั้นนะว่าคุณจะไปร่วมงานกับใครได้บ้าง แถมให้อีกนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ก็ค่ายของน้องสามารถตัดสินใจได้หมดนะคะแล้วก็แบ่งตังให้กับผู้ที่มาร่วมจัดงานให้นั่นเองนะจ๊ะส่วนราคาต่างๆงานแฟนมีตการถ่ายแบบรับงานเนี่ยศิลปินตั้งราคาเองได้หมดเลยทีเดียวค่ะงานโฆษณางานแบรนด์งานพรีเซนเตอร์นะคะก็คือน้องได้หมดอีกเหมือนกัน สรุปง่ายๆคือน้องลิสในฐานะเจ้าของราวนะคะเป็นบอสใหญ่อย่างนี้ จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของตัวเองทุกอย่างค่ะ ได้รายได้มากขึ้นจากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ มีสิทธิ์เลือกงานเลือกแนวเพลงและเลือกภาพลักษณ์ของตัวเองได้ทั้งหมด และที่สำคัญก็คือได้ อาร์ ซี เอ เนี่ยเป็นคนช่วยโปรโมทในระดับโลก โดยไม่มาแย่งเครดิตนั่นเองค่ะ โอ้โห อะไรจะปังขนาดนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าบอสฉลาดเลือกแล้วก็เติบโตไว เพราะว่ามาถูกทางทั้งหมดเลยจริงๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่น้องฉลาดนะ ตอนนี้คนที่น้องเลือกมาอยู่ข้างๆ และช่วยวางแผนธุรกิจเนี่ย แอดว่าอืม ไม่ธรรมดานะจ๊ะ หรือบางทีคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้แนะนำธุรกิจให้กับแบรนด์ luxury ที่กำลัง ยึดครองโลกใบนี้อยู่ก็ได้แอบน้องมีที่ปรึกษาดีและตัวน้องก็ฉลาดเองด้วย คือทุกอย่างมันไปไวมากนะคะอ่ะประมาณนี้วันนี้มาเมาเรื่องของเขาเรียกว่าสิทธิต่างๆ หรือว่ารายได้ของน้องนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า